สาวคนดังเปิดความรู้สึกหลังเจอดาราสาวแฟนใหม่ของอดีตสามี จากที่ทราบกันว่าคู่จิ้นพาฟินขยับสถานะเป็นคนรักตัวจริงแล้วระหว่างดาราสาวทายาทหมื่นล้าน เอวา ปวรวรรณ หรือเอวาตลกหกฉาก และยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดัง เนท My Mate Nate ที่หนุ่มเนทขอเอวาเป็นแฟนกลางศึกเวทีไอดอลไฟท์ที และมีโมเมนต์ผ่านช่องยูทูบวันนาบีหมีตอนเบื้องหลังวันชกจริงไอดอลไฟท์ทีมวยหญิงเดือด 1 วัน 100 ความรู้สึก ที่อดีตภรรยาเนท ลูกหมี วันนาบี ได้พบเจอและพูดคุยกับเนท เอวา พร้อมแสดงความยินดี ล่าสุดลูกหมีได้เปิดใจย้อนถึงวันที่ได้เจอกับเอวาครั้งแรกผ่านช่องยูทูบโดยเผยว่าวันที่ได้เจอเอวาคือวันที่ได้ต่อยไอดอลไฟท์รู้สึกดีใจที่เขาเข้ามาคุยกับเรา มาแสดงความยินดีหลังจากที่เราชก รู้สึกดีนะที่มีโอกาสได้คุยกัน ถามว่าตอนที่เนทขอเอวาเป็นแฟนรู้สึกอะไรอยู่ ตอนนั้นอยู่ในงานด้วยก็ยินดีกับทั้งสองคนน่ารักมากเลย จากงานมวยโหดๆอยู่ดีๆก็มีลูกโป่งเต็มเลย มีการขอเป็นแฟนทุกคนลืมไปเลยว่าพี่แท็จมูกหักอยู่บนเวทีก็ยินดีกับทั้งสองคน ดีใจกับเนทที่มีอีกหนึ่งบทใหม่ในชีวิต ได้เริ่มต้นใหม่กับแฟนใหม่